สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือยี่สิบสี่มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับไม่ได้มีผลต่ออดีต ที่ผ่านมาหรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่หนึ่งไปแล้วในคลิปนี้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาและก็ตัวเลขมงคลนะครับที่สำคัญที่สุดผมทำนายดวงชะตาผ่านทางหน้าไพ่แบบ general ก็คือภาพรวมๆกว้างไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นจงใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดากับการทำนายดวงผ่านทางช่อง YouTube แบบนี้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเพื่อที่จะดูดวงกับผมหมอกฤษณ์Surelyก็ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook นะครับติดต่อพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าคลิปที่ผมพูดถึงราศีที่ผมกำลังกล่าวอยู่ณตอนนี้เนี่ยเป็นราศีอะไรและจัดอยู่ในกลุ่มราศีที่ สี่ได้อย่างไรนะครับราศีที่ผมพูดถึงก็คือราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามมีนาคมถึงสิบสองเมษายน ราศีมีนในรอบปักนี้จัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่สี่ด้วยเพราะว่ายังมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างเข้ามาเกี่ยวพันอยู่ โดยเฉพาะเจ้าชะตาเองจะกลายเป็นคนที่ดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองบางทีบางครั้งเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ปิดกั้นความคิดเห็นของคนอื่นไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นหรือบางครั้งใครมาท้วงติงอะไรนิดหน่อยก็มักจะไม่ค่อยพอใจเกิดอาการแบบโมโหหุนหันพลันแล่นเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นราศีมหาเฮงอันดับที่สี่เท่านั้นเองนะครับแต่เรื่องอื่นเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นนะครับราศีมีนในรอบฝั่งนี้เนี่ยเรื่องการงานสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือหากแม้นเราดื้อด้านกระด้างกระเดื่องเกินไปเนี่ยการงานก็ไม่ก้าวหน้าแถมยังไม่ได้เป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนกลายเป็นต้นอ้อลู่ไปตามลมรับรองได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่จะพร้อมให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือในสิ่งที่คุณควรจะได้รับบุญกุศลจะเป็นตัวชนวนเหตุเป็นตัวชักพาให้คนราศีมีนประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็โชคลาภ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยขบวนการของทานศีลภาวนาเป็นที่ตั้งหากคุณมีวิหารธรรมทั้งสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นกิจวัตรในตัวของคุณอยู่แล้วเชื่อเถอะว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้รับในสิ่งที่พระเจ้าหรือสวรรค์ประทานให้ชะตาชีวิตในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีค่อนข้างที่จะมากนะครับคนราศีมีนกำลังจะประสบกับเรื่องของความโชคดีโดยเฉพาะเรื่องของการงานกับการเงินบางครั้งคุณอาจจะเขียนชื่อที่อยู่ส่งชิงโชคอยู่ๆคุณได้รับข่าวดีได้รับโชคลาภเป็นทองคำเป็นเงินเป็นรถเหล่านี้จะปรากฏกับคนที่เกิดราศีมีนขึ้นในรอบวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เรื่องของการงานก็เช่นเดียวกันถ้าคุณกำลังอยู่ในกลุ่มงานของคนที่ทำธุรกิจประเภทค้าทอง หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของไฟแนนซ์การเงินการธนาคารหรือแม้กระทั่งอาหารเครื่องดื่มคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จในรอบปักนี้มีโอกาสดีๆในการขยับขยายกิจการหรือบางครั้งคุณอาจจะกลายเป็นคนที่อินเทรนด์ทันสมัยเข้าใจในความรู้สึกของทุกคนว่าต้องการการบริการแบบใดมีการปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ในเรื่องของการให้บริการจากที่เคยแบบเรียบๆก็กลายเป็นอะไรที่มันแบบโลดโผนจนทะยานจนส่งผลทำให้คุณกลายเป็นที่รู้จักหรือกล่าวขานถึงคนทั่วๆไปในรอบปักนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นยิ่งถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มของงานราชการในรอบปักนี้ชาวราศีมีนกำลังมีโอกาสดีๆในส่วนของการเติบโตทางอาชีพการงาน คุณจะกลายเป็นหัวหน้ากลายเป็นแม่งานกลายเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบกลุ่มคนอีกหลายๆกลุ่มผลงานของคุณอยู่ที่การกระทำในการครั้งนี้เพราะนั้น คนราศีมีนเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าขอให้ใส่ใจในเรื่องของการงานทุกอย่างทุกศาสตร์ทุกแขนงที่คุณทำอยู่ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลบหรือไปเรียเจ้านงเจ้านายอะไรนะครับขอให้คุณใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นการไต่เต้าที่ดีที่สุดและแน่นอนมันจะเป็นการที่กระทำแบบถาวรแล้วนิรันดร์ตลอดไปนะครับคนราศีมีนในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าคนที่ทำงานประจำหรือทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆในรอบปักนี้ถือว่าคุณไปได้สวยมีโอกาสดีๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานรวมถึงฐานเงินเดือนที่ขยับขึ้นด้วยใครที่กำลังอยากจะต่อยอดในเรื่องของธุรกิจหรืออยากทำธุรกรรมทางการเงินถามว่าไปได้ไหมต้องบอกว่าไปได้ส่วนว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในเรื่องของการเงินก่อนอื่นเรื่องของการงานวนกลับมาอีกรอบหนึ่งกรณีถ้าใครเกิดราศีมีนในรอบปักนี้แล้วอยากจะขยับขยายหรือเปลี่ยนเรื่องของการงาน คุณจะได้รับข่าวดีจากผู้หญิงสูงวัยผิวขาวคนคนนี้จะเป็นคนแนะนำหรือว่าบอกกล่าวในเรื่องของแหล่งงานหรือบริษัทห้างร้านที่เขากำลังจะรับคนเข้าทำงานเหมือนกับว่าเขาเป็นคนส่งข่าวมาให้คุณได้รับเป็นโอกาสดีๆที่คนราศีมีนกำลังจะได้รับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยพยายามตั้งอกตั้งใจหรือว่าพยายามทำในสิ่งที่ควรทำและถูกต้องแล้วเชื่อเถอะว่าคุณจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแน่นอนแม้จะเป็นการทำนายในระยะสั้นๆแต่มีผลส่งต่อเจ้าชะตาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับพลังทั้งหมดทั้งมวลขับเคลื่อนด้วยทานศีลและภาวนาอย่างที่ผมเรียนไปในทุกๆคลิปนะเพราะฉะนั้นในรอบปักนี้คนราศีมีนอย่าได้ย่อท้อในกรณีที่คุณกำลังย่อท้อหรือท้อแท้สิ้นหวังในคลิปนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับคนราศีมีนในทุกๆคนนะครับเรื่องของการงานถือว่ามีอุปสรรคปัญหาแต่เราสามารถผ่านพ้นได้ถ้าเราเพียงแต่มีสติแล้วตั้งใจทำให้ดีที่สุดสำรวจตัวเองให้มันถ่องแท้ว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ไขหรือปรับปรุงแค่นี้คุณราศีมีนจะประสบความสำเร็จแน่นอนเรื่องของการงานครับคราวนี้มาต่อกันเรื่องของการเงินนะครับการเงินคนราศีมีนในรอบปักนี้ต้องเรียนว่ามีโอกาสดีๆอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้นะครับว่า มีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของโชคลาภทั้งเรื่องของการ ทำธุรกรรมทางการเงินหรือแม้กระทั่งการที่เรากำลังรอรุ้นเงินอะไรสักอย่างอยู่ในรอบปักนี้คุณจะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะในช่วงประมาณหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมไปแล้วเนี่ยคนราศีมีนจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้รับโชคลาภที่ควรแก่ฐานะตน ส่วนใหญ่คนที่จะได้รับโชคลาภของชาวราศีมีนต้องเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมทานศีลภาวนาหมั่นทำบุญทำทานอยู่เสมอ หรือบางครั้งบางทีก็เป็นคนที่มีใจเป็นกุศลช่วยเหลือเกื้อหนุนสังคมทั้งคนเฒ่าคนแก่หรือแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวต่างๆเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารี รักใคร่กลมเกลียวคนอื่นพร้อมทั้งแสดงความเสียอกเสียใจในกรณีคนอื่นเขากำลังทุกข์ทรมานหรือปลอบประโลมทุกคนที่เขากำลังทุกข์เศร้าหรือว่าเจ็บปวดทรมานอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้คนราศีมีนหากแม้นคุณอยู่ในกลุ่มแบบนี้รับรองได้เลยว่าการเงินของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จส่วนท่านไหนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วอยากจะขยายกิจการโดยอยากจะขอทุนขอเงินจากสถาบันการเงินคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จครับโดยเฉพาะในช่วงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ในรอบปลายเดือนนี้มีข่าวดีๆเรื่องการเงินมาหา แต่บางครั้งมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่ที่ความสามารถของคนราศีมีนเองนะครับในกรณีการงานการเงินเป็นแบบนี้แล้วถ้าถามผมว่าแล้วถ้าสมมุติเราต้องการให้ทุกอย่างมันราบรื่นไม่ติดไม่ขัดเลยบุญกุศลเสริมดวงชะตาควรทำแบบไหน ชาวราศีมีนในรอบปักนี้เนี่ยนะครับบุญเสริมดวงชะตาเนี่ยที่ผมจะบอกแนะนำก็คือหนึ่งการทำบุญเททองหล่อพระนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการถวายพวกบาตรถ้วยโถโอชามให้กับวัดวาอาราม บางครั้งบางทีเราอาจจะทำทั้งในกทมก็ได้นะครับไม่เป็นที่จะต้องไปต่างจังหวัดก็ได้ในกรณีที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้อยู่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีศรัทธาเป็นที่ตั้งนะครับทำบุญทุกอย่างเรามีศรัทธาเราไม่ได้เจาะจงว่าต้องทำบุญกับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่เราสามารถทำได้ทุกที่ขอแค่เรามีความเชื่อความศรัทธาแล้วบุญกุศลมันก็เกิดเพราะฉะนั้นคนราศีมีนสามารถทำบุญแบบนี้ได้บางคนอาจจะฐานะการเงินร่ำรวยก็สามารถที่จะถวายทองคำบาทครึ่งบาทหรือว่าห้าสิบตังค์สลึงหนึ่งครึ่งสลึงเพื่อที่จะหล่อพระหล่อสถูปเจดีย์เหล่านี้จะเป็นการเสริมบุญบารมีให้การเงินการคลังคนราศีมีนราบรื่นแถมยังการงานก็เป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ในการทำบุญเสริมดวงชะตาผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทุกครั้งที่เราทำบุญเสริมดวงหรือว่าทำบุญทำทานกับพระสงฆ์องค์เจ้าขอให้เราน้อมจิตเอาพระนิพพานเป็นที่ตั้งหรือน้อมจิตเอาบุญกุศลเนี่ยแผ่ไพศาลไปในแปดหมื่นโลกธาตุให้กับทุกสรรพสิ่งอย่าได้คิดเอาแต่บุญมาให้ตัวเองนะฮะเอาบุญให้กับคนอื่นบ้างแล้วบุญนั้นนะมันจะแผ่ไพศาลมันจะกลายเป็นมหาทานบารมียิ่งใหญ่แล้วนำผลส่งย้อนกลับมาให้เราบังเกิดทั้งความสุขกายสุขใจโชคลาภเงินทองสิ่งที่หวังปรารถนาก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะนั้นการทำบุญเราอย่าได้ขอในเรื่องของโชคลาภแต่ขอพรขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับทิศทางที่เป็นมงคลของคนราศีมีนในรอบนี้คือทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะครับทิศเหนือก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลากหลายใครที่ใกล้ที่ไหนก็ไปทางที่นั้นอยู่ทางที่เหนือใกล้ตรงไหนก็สามารถทำบุญหรือกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางนู้นได้เลยส่วนทิศตะวันออกก็มีหลายๆวัดนะครับมีทั้งวัดโสธรวัดสมานรัตนารามหรือว่าจะเป็นวัดหลวงพ่ออีที่ชลบุรีก็แล้วแต่ว่าใครใกล้ที่ไหนก็สามารถแวะไปทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย ในกรณีถ้าแวะเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญเรียบร้อยแล้วทานศีลภาวนาควรจะทำอีกก็คือถวายสังฆทานเททองหล่อพระหรือแม้กระทั่ง การทำบุญถวายกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์หรือว่ากระเบื้องปูพื้นทุกอย่างทำได้หมดนะครับอะไรก็ตามที่เป็นบุญคนราศีมีนทำแล้วในรอบปักนี้ถือว่าส่งผลดลบันดาลในทิศทางที่ดีมากๆเป็นแบบนี้นะครับหลังทำบุญทำทานเรียบร้อยนะครับการงานการเงินเป็นไปในทางที่ดีแล้วคราวนี้เรามาดูกันซิว่า ในรอบวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชาวราศีมีนการเสี่ยงโชคจะเป็นอย่างไรมีโชคมีลาภไหมสถานที่ซื้อตรงไหนคนที่เป็นดาวคู่มิตรที่ส่งผลดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จคือใครลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรและวันเวลาเป็นแบบไหนนะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขนำโชคของคนราศีมีนมีอยู่ด้วยกันสี่ตัวก็คือเลขสามเลขหนึ่งเลขสี่แล้วก็เลขห้า วันที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่คือวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเก้าและวันที่หนึ่งนะครับมีอยู่ด้วยกันแค่สามวันส่วนเวลาที่ซื้อช่วงเช้าก็คือเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที เป็นช่วงเดียวนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็คือเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาทีแล้วก็เวลา สิบห้านาฬิกาสองช่วงสองเวลานี้นะครับในช่วงบ่ายเป็นเวลาที่เหมาะสม ให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงผิวขาวนะครับที่มีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศตะวันออกหรืออยู่ทางทิศเหนือ อายุไม่เกินหกสิบปีลักษณะผู้หญิงจะเป็นคนร่างท้วมอวบหน่อยแต่ไม่อ้วนนะครับมองคุณ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะมองคล้ายๆกับรูปร่างคล้ายๆกับคุณบุ๋มปนัดดาลักษณะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่า เป็นลักษณะแบบนั้นเป็นผู้หญิงที่ดูดีสง่ามีอ่าแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองแบบนั้นลักษณะเป็นแบบนั้นแต่อายุเนี่ย จะมากกว่าคุณบุ๋มก็คืออายุประมาณหกสิบปีไม่เกินนี้นะครับให้ซื้อกับผู้หญิงลักษณะแบบนี้ชาวราศีมีนจึงจะบังเกิดผลส่งเรื่องของโชคลาภการเงิน ส่วนสถานที่ซื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าหนึ่งก็คือ วัดสมานรัตนารามสองวัดโสธรวรารามสองที่นี้เป็นที่ที่เหมาะสมของคนที่เกิดราศีมีนในงวดนี้มากนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปก็สามารถซื้อได้ที่หนึ่งบริเวณหน้าร้านทองร้านเครื่องประดับหน้าแบงค์หน้าธนาคารที่มีรูปดอกบัวนะครับหรือสถานสงเคราะห์คนชราแหล่งพักรถแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับหรือจะเป็นวัดวาอารามที่เราไปทำบุญมาแต่เน้นผู้หญิงผิวขาว อายุไม่เกินหกสิบปีที่มีแผงอยู่ทางทิศเหนือและทิศตะวันออกสองทิศนี้เป็นทิศที่ให้โชคให้คุณกับคนที่เกิดในราศีมีนในงวดหนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเวลาที่เราเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ยนะครับขอให้ตั้งจิตอธิษฐานทุกครั้งว่าถ้าเรามีโชคมีลาภ ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เราได้เราจะนำเงินบางส่วนไปถวายอะไรก็ว่าไปถวายวัด ช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้กระทั่งบริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลหรือสร้างสถูปเจดีย์วัดวาอารามศาลาการประเรียนหรือแม้กระทั่งคล้องกลองและคังอะไรต่างๆก็ให้เราอธิษฐานไปแล้วความแล้วสิ่งดีๆมันก็จะปรากฏขึ้นมา ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีนในรอบปักนี้ก็คือหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ กับผมหมอกฤษณ์ Surely เดี๋ยวเรามาสรุปกันโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบปักนี้ชาวราศีมีนการงานโดดเด่นแต่จะมีอุปสรรคปัญหาอันเกิดขึ้นจากความดื้อรั้นมั่นใจตัวเองมากเกินไปลดอีโก้ลงมานิดหนึ่งแล้วพยายามเปิดกว้างยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมีโอกาสขยับขยายเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแถมยังมีเรื่องของโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาเสริมทำให้คนราศีมีนโดดเด่นในเรื่องของการงานและการเงินสุขภาพร่างกายก็ต้องว่ากันไปว่าค่อนข้างสมบูรณ์และก็แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บในรอบปักนี้ชาวราศีมีนมีโอกาสป่วยไข้ตามฤดูกาลเจ็บไข้ได้ป่วยไข้หวัดยงหวัดใหญ่แต่ว่าในส่วนของโควิดอาจจะยัง อยู่ไกลเราอยู่อาชีพการงานที่โดดเด่นในรอบปักนี้คือขายอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ร้านเพชรร้านทองจิวเวลรี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการธนาคารก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการเงินก็ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินส่วนการเสี่ยงโชคก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีสำคัญก็คือว่าให้เน้นเรื่องของทิศแล้วก็คนที่ควรจะเสี่ยงโชคด้วยบุญสุนทานที่ควรทำก็คือเททองหล่อพระการทำบุญถวายบาตรถ้วยโถโอชามเสื่อศาสตร์อาสนะสงฆ์หรือแม้กระทั่งถวายพวกอาหารเครื่องดื่มหรือแม้กระทั่งสายไฟหลอดไฟกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์หรือกระเบื้องปูพื้นโบสถ์ปูพื้นบ้านปูพื้นศาลาอะไรต่างๆเหล่านี้สามารถทำบุญอุทิศส่วนกุศลเหล่านี้ได้เลยนะครับคนราศีมีนสามารถทำบุญ กับอุปกรณ์เหล่านี้ได้เลยแล้วโอกาสดีๆในเรื่องของโชคลาภการเงินก็จะปรากฏขึ้นลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปทำนายดวงชะตาชาวราศีมีนประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับใครที่อยากจะดูดวงกับผมแบบ Exclusive ก็ติดต่อมาได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับทุกปัญหามีทางออกเสมอสำคัญว่าคุณพร้อมที่จะก้าวออกมาจากปัญหานั้นหรือไม่อย่างไร ถ้าคุณไม่สามารถออกมาได้หรือไม่พบกับทางตันติดต่อมาได้เลยนะครับกับผมหมอกฤษณ์ Surely ทุกปัญหามีทางออกเสมอแล้วพบกันใหม่กับผมหมอกฤษณ์ Surely สำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ